สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโผล่เฉลย ไม่ใช่อย่างที่คิด เจ้าของคลิปโผล่เฉลย น้ำ รพีภัทรเจอดราม่ากอดสาวกลางงาน ไม่ใช่อย่างที่คิด ต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้านเจ้าของคลิปโพยืนยันอีกเสียง หลังน้ำ รพีภัทรเจอดราม่าพุ่งกอดสาวกลางงานแต่งงานทำเอาเกิดดราม่าขึ้นเบาๆ เมื่อทางด้านน้ำ รพีภัทรพุ่งเข้ากอดสาวกลางงานแต่งงาน โดยในคลิปซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ให้กับสาวๆภายในงาน โดยมีน้ำ รพีภัทรที่เข้าไปรอรับด้วย จังหวะที่โยนทางด้านน้ำ รพีภัทรก็ได้พุ่งเข้าไปกอดสาวรายหนึ่งกลางงานแต่งที่รับช่อดอกไม้ได้ จนทางด้านเพื่อนๆต้องรีบมาดึงตัวกันออกแทบไม่ทัน หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไป ต้องบอกเลยว่ามีทั้งชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ หลังเห็นน้ำ รพีภัทรเข้าไปกอดสาวรายหนึ่ง ต่อมาทางด้านมินตราภรรยาน้ำ รพีภัทรได้รับรู้ถึงดราม่าที่เกิดขึ้น พร้อมกับได้บอกว่าในงานแต่งดังกล่าว ตัวมินตราเองก็อยู่ในงานด้วย ดูแลลูกๆอยู่ ส่วนพี่น้ำเขาไปกินกับโต๊ะเพื่อนอีกโต๊ะ ส่วนในคลิปที่เป็นประเด็นก็เป็นจังหวะแย่งดอกไม้กันสนุกๆ และน้องชุดน้ำเงินในคลิปก็เป็นสาวสองด้วยรู้จักกัน รวมถึงทางด้านเจ้าของคลิปโพยืนยันอีกเสียง หลังน้ำ รพีภัทรเจอดราม่ากอดสาวกลางงานแต่งงานว่า เป็นการหยอกกันนะครับ พี่ชุดน้ำเงินขึ้นเวที ไปกล่าวต่อว่าถ้าได้สามีจะบวชไม่ใช่ผู้หญิงครับ ทั้งหมดรู้จักกันในวงการควายครับ พี่น้ำน่ารักเสมอครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ